โอ้ยจังเป็นมวนเนาะค่ะ
ครับผมครับผมก็ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการครับท่านสถาพรสงครามครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ
ค่ะ อดีตการมานานลำขอฝากตลกผิวขาวคำเป็นหมอลำน้อยหนุ่มพวกแฟนๆทุกกลุ่มแสนประเสริฐเลิศล้ำยังเหนียวแน่นเป็นแก่นสารหนูลงไปเองก็ได้ค่ะ โอ้หอมแก้มเหรอคะ
ตุ๊บตับตุ๊บตับอย่าหอมแก้ม
ว้าว มีหนวดปักนิดนึงนะคะ กุหลาบสวยย่อมมีหนามกระเทยงามย่อมมีหนวดค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านรองของเราครับเนี่ยก็มาให้กำลังใจ ลูกหลานชาว เค เอส แบนด์ครับท่านสถาพรสงคราม
ค่ะ
เอาต่อเราตุ๊บตับอยากได้เงิน
ค่ะสวัสดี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 พี่น้องทุกท้องถิ่นหลายดินแดนพวกแฟนๆมาฟังฉันจำสาวตุ๊บตับไก่ทองได้บ่จ้า มาเด้อ ผู้พุ่นจำได้เพราะนั้นนะ มาเด้อค่ะมาเอาแนวหนูไปไว้สิให้หนูเฮ็ดแนวใดหนูก็เฮ็ดได้อยู่สิพาหนูไปกลปู่ไปหาหนูหักหน่อไม้ไรเงี้ยและกระปอมมื้อนี้หนูหักยังบ่พร้อมหักล้ำเทิงเวทีมื้อใดมีเวลาดีก็สิมาย่ามเจ้าถ้ามื้อใดหนูมาย่ามพี่น้องชาวชัยภูมิแล้วก็อย่าลืมสีทองให้จักเปียดกระสอบเด้อค่ะ
ว้ายเอาหลายแท้ตุ๊บตับไปเมาหลายแท้
เว้าหยอกเด้อค่ะคันบ่หยอกก็บ่ได้หัวคันบ่ผัวมันก็เหี่ยวฝืดค่ะ เห็นสาวคนไหนของใหญ่อายจึงลืมน้อง ลืมสาวแค่วงที่รอใบของอยู่ข้างศาลา ล่อจกของลินเห็นของน้องมินแล้วไม่กลับมา ไปพ่อนมหาวกะตามีหน้าล่ะไม่มาแต่งงาน ผลงานอัลบั้มชุดแรกผ่านไปนะคะอัลบั้มที่สองค่ะถึกเสียบทางหลังน้ำตาพังยาวยาวเจ็บปวดลาวเจ็บน้องสาวไอ้แทงเข้าถึกลำไส้ใหญ่ กะย้อนว่ามักน้องเลยขึ้นนั่งเทียนให้ ขี่แตกใส่อายเจ็บเดเจ็บเดเดินเซ มาหาเหี่ยวขอเพียวเพียวให้เฮาจักโบกเพื่อที่ถึกไอ้จกอีกครั้ง เหล่ายาดองหงทองเบียร์สร้างจัดยกลังวันนี้ค่อยใจเลี้ยงส่งของการจากไปของสายยุ่มคา เมื่อก่อนสายยุ่มน้องดีมาวันนี้ขี้แตกใส่เจ้าก็ย้อนผู้บ่าวหำขาวขาวทำให้ดักพังตำเจ้าตำเจ้าเอาดอกน้องอยากสีบอกว่าของไอ้ใหญ่จังปิดฉากความรักพังพังของสายยุ่มคา ค่ะมือนี้ก็ไม่ได้มาผู้เดียวนะคะเอามูมานำค่ะมือนี้
ไปใส่ละโมโมโมอยู่ใส่ละโมโมหลงทางอยู่ใส่ละตุ๊บตับ
เอาเชิญค่ะน้องสา ว ตีดวันละไหมนะ
โอ้สาวบ้านแต้แต่ละตุ๊บตับ
อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินออกหากินล่าเริงแจ่มใสเราเบิกบานรีบมาเร็วไว้ยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กัน
จุกรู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  เอามีซ้ำนี่เตี่ย
สาวต้องรอคอยอายต้องรอคอยอายต้องรอคอยอายเต่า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 
โอ้
เต่าง่าย เต่าง่าย เต่าง่ายเต่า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 
โอ้ เอาเอา เอา เอาเศร้าแล้วเอามาน้ำปัวผู้ใดบัดน่ะ
เอา แม่นโมโตมัน แม่นโมโตมันอ่ะ
เศร้าเถอะเศร้าเถอะโอ้ยเศร้าหมดเวลาแล้วเอาขอเสียงตบมือให้
อ้าว
ปวดใส่
ศิลปินเขานะคะ นะ นางงามมีแต่อีสันใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้แล้วก็มันแบกเข่าซอยเมีย อ่ะบัดนี้มาต้องก็รู้จักกับนางงามเขาเนาะค่ะอันเริ่มผู้ชุดดำนะคะมาแต่งงานศพผู้ใดค่ะ
อีหาขวบเงอ กูมากูมาประกวดก็ให้กูมาประกวดดีๆเลยอย่าให้กูมางานศพ
โอ้โอ้มื่อนี้เขามาประกวดดิมื่อเนี่ยโอ้นางงามจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
แมน แมนค่ะ
ยุคใด
นางงามจากยุคสุโขทัย
อ๋อยุคสุโขทัย
แมน
ของหวานชอบกินอะไร โอ้แตงไทย
แต่งไทย
อาหารล่ะ
ผัดไทย
โอ้ ของคาวล่ะ
ก้อยงัวไทย
วาย
นางงามยังมากินโบเชียมแท้
เอาก้อยงัวไทยว่าเป็นของไทยดี
ของได้อยู่แต่มันบ่สมกับนางงาม
โอ้
เอาซื้อหยังบอกเพื่อนไปเพื่อนอยากรู้จักซื้อเพราะนั่นแล้ว
อุจ้า สิบนิ้วอัดคุลูคิรีของตลกสาวบัลลี่ศรีธัญญาขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิทุกๆคนค่ะ
สวัสดีค่ะ บอลลี่ศรีธัญญานะคะ
ค่ะ
ฝรั่งก็มีผลตุ๊บตับฝรั่งฝรั่งผลยกมือใส่ผล
เอา โอ้ ไซฮัลโหล
ผลฝรั่งฮัลโหล
ยูซอย
มักแม่นไหมเลย
ควักเอาเงินทำไม ใส่ละตัวข่อยแท้ตู้สร้าง
มึงสิเอาเงินนะเพิ่นมึงต้องเข้าเป็นภาษาอังกฤษ
โอ้ยก ยกมือฉายไฟผลขายเลย
โอ
ฝ้รั่ง
ยางมาสเปียงอยู่พุ่นอ่ะอยู่อนุสาวรีย์เพิ่นพุ่น
ฝรั่งนั่ง ฝรั่งนั่งขายลอตเตอรี่อยู่บนฝรั่งนั่งขายลอตเตอรี่อยู่บน
โอ้
ฝรั่งอย่ามาขายลอตเตอรี่
เจ้าน่ะน่าจะแม่นตัวข่อยหู้ว่าฉันมักได้อยู่ก็ได้ อ่ะมีสโลแกนประจำใจบ่คะ
มีแค่
ว่า
เป็นกระเทยจำไว้อย่าหยุดสวย ถึงมีจวยมีกระดอให้แต่งหญิง เป็นกระเทยกระเดือกใหญ่น่ารักจริง
เออ
ไม่อยู่นิ่งแอปมีหมีกินผู้ชาย
มีต่อบ่
มีแค่
ว่า
เป็นกระเทยใครว่าผิดประเภท
เออ
เขาคือพวกวิเศษจำได้ไหม
โอ้
เป็นกระเทยไม่เคยชี้หน้าด่าใคร
แมนแมนแมน
แถมจอยใหญ่กว่าผู้ชายตั้งหลายคนค่
ว้
ว้า
ะ
ท่านท่านประหลัดนับเงินอีกแล้วตุ๊บตับตุ๊บตับประหลัดนับเงินอีกแล้วประหลัดนับเงินอีกแล้ว
โอ้ใส่ใส่ค่ะยุใส่ ใส่ ยุใส่
นั่นนั่นแล้วนั่งนับเงินอยู่นั่นน่ะของไหนน่ะ
อืม เพิ่นนับอันอันบัตรเพิ่นซื้อมั้ง้
โอ
บอแมนบอแมน เพิ่นเพิ่นนับบัตรหนีทกสเพิ่นซื้อๆดอก
อ่ะฝากด้วยกับบอลลี่ค่ะอ่ะวันนี้มาต้องก็รู้จักกับเอ่ออันยังก็ล่ะผู้สูงสูงประมูนะคะ
สวัสดีครั
อะไรงั้น โอ้
บ กระเทยอย่างมาบ่เขียม
แม่ยิ่งแม่ยิ่ง รีดเสียงรีดเสียง
รีเสียง สวัสดีจ้า ผู้ขาสาวไกลุงสีเกษตรกระเทยมาเคยเป็นโรงเอดเป็นตะยีที่เรีย ความเหี่ยอยู่ในสมองความจองหองอยู่ที่ฝีปากงูดากมาเคยภาคพบมาจารีแค่นังคีกับเขาโรงพยาบาลค่ะ
แค่นั่งฉี่กับเขาโรงพยาบาล
จ้า
แสดงว่าฟิต
บอวอ
หาขวบเออ
มาเปลี่ยนจักรยานเขาไปจอดได้เถอะ
จ้า
อ้าวมีสโลแกนประจำใจคือเขาบอ
มีจ้า
ว่า
ผู้หญิงงอนอย่างงอต่อไปนี้ กระเทยมีให้พึ่งพาและอาศัย เมื่อพระอาทิตย์ส่องแสงส่องอำไพ
กระเทยไทยต้องเป็นใหญ่ในแผ่นดิน
ว้าย ได้เลย
หาขวดใส่
ใครใครเล่นไหม
มาเสียงไง
นิสัย
โอ้ยจะเป็นนายเนาะเอาวันนี้มาเอา เอา
เออ
มันแมนมันแมนโค่นบ่ล่ะ หรือว่าหรือว่าแมวพง
คือดูสวมเตก
ผู้ เพื่อนใส่ชุดเขามาผู้งามแต่ละบัดมึงใส่อย่างมันคืองูเหลี่ยมอิ่มหมาแต่ละ
ตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับล่ะว่ามันกระเทยบ้านเขาแล้วล่ะพูดให้อย่างสั้นน่ะ
อ่ะ บ้านน้องบ้านน้องปลาโคก
โอ้
บ้านน้องปลาเทา ออนมันจะนึกก็คืออึ้งบืนปีบนี่ล่ะ ใช่น้องไม่สมคือจะบ่โอ้ยบ่นัวดอกเบิ่งส่ง
เป็นตะขี้เดียดไปซะ
เอามีซื้อก็เขาบัตรละรอนแรงงานซื้อ เอาเปิดไม่ได้ไหม
สวัสดีค่ะ ดิฉันสาวนิโนผีบ่อยากค่ะ
อุ้ย
แต่ผียังบ่อยากคนได้ยิง
ว่าเป็นตาชีแตก อันนี้กูถามจากกดบึ้งหัวใจมึงเนี่ยถอ
ถามโหลดค่ะ
อันมึงผู้ให้อีกหรือพ่อแม่มึงอนุญาตสันนี่กูถามมึงเนี่ย ผู้ให้บ่ปันบ้านปันเมี่ยงผู้ให้บ่ปรึกษาหมอพรทิพย์อันผู้ให้จังสิมึงหันใจอิ่มบ่กูถามมึงเนี่ยสงกรานต์ว่าหันมีคนหดน้ำมึงบอกกูถามมึงเนี่ยหนีไหมว่าหันมีคนส่วนมึงไปเข้าดาวบ่อีปรอบ มีสโลแกนประจำใจคือเขาบ่ล่ะคะ
มีแหละเนาะค่ะบ่มีสิมาประกวดหยังเนาะ
ว่า
ดินดีคือดีล้วนกะเทยอ้วนเป็นสีแขกชาติค่ะ
โอ้กระเทยอ้วนเป็นสมบัติของชาติ เป็นกระเทยหุ่นเซ็กซี่มีคนรัก ไม่เหมือนกับกระเทยยักษ์กระเทยอ้วนชวนโมโห เดินบิดดากอุ้ยอ้ายคล้ายฮิปโป หรือว่าตัวของเจ้าคือหมีควาย
มีควาย
ถึงจะอ้วนแต่ฉันก็ไม่ว่าง คนเคียงข้างเอาใจมีมากหลาย ไม่ผอมแห้งเหมือนมึงหลอกอีไฟ ไม่อดตายเหมือนมึงหลอกอีกระเทยลิง
จะแม่นกล้าว่าลาเนาะ
จ้า
เอาวันนี้ เข้ามาพ่อพี่น้องแล้วบัดนี้ อันช่วงนี้คือช่วงรายงานตัวให้เพิ่นฮู้จักชื่อเฮาผู้ใดมีอันหยังเล็กๆน้อยๆที่เป็นวัฒนธรรมมาฝากพี่น้องเป็นความทรงจำดีๆแน่
จ้า
อันหยัง
สารพัดยา
โอ้สารพันยาสมัยตะกี้ผู้เฒ่าผู้โตเวลาเป็นบุญออกพรรษาเข้าพรรษาเพิ่นสิพาร้องสารพันแข่งขันกันอ่ะบัดนี้เฮามาเป็นตัวอย่างนิดๆน้อยๆให้เพิ่นเบิ่งเนาะ
จ้า
อ่ะสารพันเพิ่นก็ต้องนั่งเนาะนั่งก่อนเอานั่งอีปอบ
โอ้
โอ้
นางเถาะ
นั่งดีๆอย่านั่งย่องย่อ
มันเป็นอย่าง
ข้าเจ้าเหลียวเขามาเสียนหอมแบง ว่ามันผู้กุมเข่าได้อยู่นะ
หนีไปก่อน
เอาว่าก่อนในละใกล้ลุง
สินหาจ้า
โอสินหาเตียไปที่ไผที่เป็นผู้คืน
มึงละขึ้น
เป็นหยัง
น่าคือลิง
โอ้ บอกกับกูมึงเอาแห้งๆแน่
มึงละขึ้น
เออผู้ป่วยอยู่ศูนย์ขอนแก่นยังเสียงดังกว่าเว้ย
ดังคือลิง
อาบัดเดอร์สิพาตังนามี
นะโม
โอ้ ขอโทษกูเบื่อ นะมาตะโสม
นะโมตัสสะ ไอ้นี่แม่เนาะ
มึงเอาดีๆนะเป็นแล้วเนี่ย
จ้า นะโมตัสสะ
มึงก็บอกส่งนั่น
เอานะโมแบบสติง
หาขวดใส่มึงเอ้ยนะโมแบบสติงกับพี่
นะโมตัสสะ ละปะกะวังโต อาละหาโตหกโตเจ็ดโตแปดโตเก้าโตสิบโต
โอ้ย
อันหยังเนาะเนี่ย
มึงเอามาไหนตัวแซงมึงแค่
เอามาหลายคนมันจะคู่กันเด้อมาหน่อยตัวแม่เนาะ โอ้ ที่ไหนเนาะ วันนี้จะได้กัน อันหยัง
หามึงเอ้ยมึงมาขึ้นสูงใจพอมึงแค่
เอากูขึ้นสูงกว่าเดียว
เออสูงสูงจนฉันเจ็บอ่ะ
เอาจากไหนวะเอาที่จากไหนสะ
ขึ้นต่ำต่ำ
เอาขึ้นต่ำต่ำ วันนี้จะได้เข้า
โอ้ยเห็ดพอมึงหยังเห็ดพอมึงหยัง
นะขึ้นต่ำๆเนาะ
ขึ้นแบบพอดีพอดีแม่
โอ้
สูงกะสูงโพดสูงจนกูแสบผู้ขี่ กันต่ำกะต่ำโพดต่ำจะว่ากูตดออกเนาะอีนี่
สายยุ่งบ่ดีก็โทษเสียงสูงเสียงต่ำ บัดนี้จะได้ก้าวเป็นเรื่องเล่าดอกสินหา จะขอพรรณนาสินทั้งหามีดังนี้สินทั้งหามีดังนี้
มันหีบ ทอง
เอามาชิวฉันแล้วเตี๋ย
เออมึงหลักยุกก่อนหมูมึงต้องทองก่อนหมู
โอ้ปานาเนาะ
ได้
ปานาห้ามฆ่าสัตว์ ฆ่า จ้ะ
ไม่คือแบบ
เออรู้จักโยอะไรดอก ข้าไปวัดไม่เป็นไร ข้าเป็ดและข้าไก่ไม่เป็นไรถ้าข้าไปวัดไม่เป็นไรถ้าข้าไปวัด ผ่าน อาทินา
มาเที่ยวกูเตี๋ย
เออคิวมึงดอกป่าหน้าเราอาทินาสนนอง
มาจากไหนก็
อาทินาห้ามลักทรัพย์เออ
อาทินาห้ามรักทรัพย์ถ้าโดนจับบ่รับรอง
เออ
ของเขามีเจ้าของระวังกองวงจรปิดล่าวังกองวงจรปิด
อุ้ยท่านสมัยล่าวางกองวงจรปิดก่อนนะ
แค่แน่เรามันก็เปิด
เอาหน้าพี่หน้าผีวาน้ำมูวะน่ะ
โอ้
กามีสุวิจาจาลาวี ดอกมันนี ลบเมียเข้าให้ดีพากันมีไปตอกดัก พากันมีไปตอกดัก พากันมีไปตอกดัก
ไปยังก่อ
ไปตอกดัก
ไปยังก่อ
ไปตอกดัก อีนี่แม่เนาะ
โอ้ย กูจะเป็นโรคน้ำนางงาม อ่ะ
เอาแม่อีสุดได้เลย
โอ้ว่ามันลิงสดน้ำฮอน
มุสาวาทาเวสินคอนี้เพิ่นห้ามตัว
กูได้กิน
ผู้ใด มักลอยผัวถ้าบ่ตัวหัวสิแตกถ้าบ่ตัวหัวสิแตก
โอ้จำไว้เด้อผู้ใดมักร้อยผัว
อีกข้อหนึ่ง
ข้อที่ห้า
ชิ้นข้อห้าติผู้ใดสิว่า
มึงเหรอมา
มาวนมาหาฉัน
แม่
สุราวาทาเว สินข้อนี้ห้ามกินเหล้าในวัด
มันคือบักกอกบดคล้องจองกัน
เอาไหม อยู่ อยู่ในวัดห้ามกินเหล้า ถ้าเพอจังลีนเอาพาเห็นเฮาเปืนสีอยากพาเห็นเฮาเปืนสีอยาก
มันสัวแสบ
เพิ่นยืนเบิ่งญี่ปุ่นอ่ะ
โอ้นมัสการเจียมเจียม
หลวงพ่อ
อ้าว ไปมีวัฒนธรรมอย่างอีกวันเนี่ย
มาแลมค่ะมาแลม
โอ้บอลลี่สีล่ำที่บันเนี่ย
ว่า
เห็นยังไทยไผ่ล่ำบ่เนาะ
มึงเหรอแลม
เอาเธอคือบอลล่ำ
แลมมาเปลี่ยน
ค่ะเมื่อบันนี้อันพี่น้องได้หูหนาหูตานางงามไปแล้วนะคะบันนี้ขอเวลาพี่น้องจักสองนาทีเด้อกันเด้อพี่น้องถือว่าเป็นวัฒนธรรมนั่นก็คือหมอลำค่ะเวลาพี่น้องอ่าเป็นบุญเป็นงานมหรสพสำคัญของคนอีสานนั่นก็คือหมอลำนะคะ เพิ่นมาอย่างน้อนี่โอ้เพิ่นไปเข้าห้องน้ำ
จะเราเป็นคนเอาทิปมา
เป็นอย่างทาน
หรือว่าเพิ่นเอาขึ้นมา
ห้องน้ำก็ดีดีแต่บ่มีก่อน
ห้องน้ำหลังเวทีฉันนึกว่าเล่นหนังผีอยู่ ผู้ผับผู้ผับอยู่
เงิน